Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับวันนี้นี่มาอยู่ที่อำเภอผักไห่ครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพามาชมบรรยากาศของหน้าบ้านเก่ามีชื่อว่าบ้านขุนพิทักษ์บริหารครับ นี่ครับลักษณะของตัวบ้านนี่ก็จะเป็น คล้ายๆกับการปลูกสร้างด้วยไม้สักนะครับเกือบทั้งหลังนะครับอายุนี่เก่าแก่นะครับถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5นะครับ ก็อยู่ที่ในส่วนของอำเภอผักไห่ครับ ปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นี่ก็ มีพวกชาวบ้านในชุมชนเนี่ยช่วยกัน ดูแลพื้นที่ตรงส่วนนี้ไว้นะครับแล้วก็จะมีป้ายนะครับ ตรงบริเวณนี้เขาจะเป็นแผนเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีครับบริเวณบ้านเขียวครับ บ้านเขียวนี่ก็คือบ้านขุนพิทักษ์บริหารนะครับที่ชาวบ้านเขามักจะ เรียกกันติดปากครับว่าบ้านเขียวนะครับ เนี่ยแผนผังการเที่ยวแบบวิถีชุมชนครับ เป็นการเที่ยวที่เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันครับ ไปเรียกว่าเรียนรู้สัมผัส วิถีของชุมชนเข้าถึงพวก วิถีชีวิตของบรรดาชาวบ้านที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีพวกเส้นทาง พวกไหว้พระ แล้วก็เป็น บ้านปลาย่างนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็น ทำบุญนะครับเข้าวัดนะครับกอบบุญกลับบ้านนะฮะ ก็ได้รับ ความร่วมมือจากทางด้านของโครงการท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีครับ เป็นเรียกว่าในส่วนของกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะ นี่ครับลักษณะของบริเวณด้านหน้าของบ้านขุนพิทักษ์บริหารนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมยัง บรรยากาศบริเวณด้านในบ้านของ ที่บ้านขุนพิทักษ์บริหารนะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านในนะครับ ส่วนนี้นี่ก็จะให้เป็นจุดที่เรียกว่ากราบไหว้สักการะนะครับหน้ารูปภาพของขุนพิทักษ์บริหารนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งของท่านเนี่ยก็มีชื่อว่านายพึ่งมิลินทวนิชนะครับ นี่ครับรูปของ ขุนพิทักษ์บริหารนะครับซึ่งท่านเนี่ยเคย รับราชการนะครับในยุคของสมัยรัชกาลที่6ครับหรือว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็จะมีคนมาจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้สักการะขอพรกันพอสมควรนะครับเนี่ยสังเกตจาก การธูปแล้วก็พวกเทียนแล้วก็ดอกไม้ต่างๆนะครับ รวมถึงยังมีตู้รับบริจาคด้วยครับ นี่คือบรรยากาศบริเวณด้านนอกนะครับซึ่งจะเห็นตัวบ้านแล้วก็มีจุดให้กราบสักการะนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปชมยังบรรยากาศด้านในครับของ บ้านขุนพิทักษ์บริหารที่อยู่ที่อำเภอผักไห่ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนี่ก็เป็นส่วนของบริเวณหน้าบ้านนะครับจะสังเกตนะครับตรงป้ายนี้ครับเขาจะบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าครับก็ต้องถอดรองเท้าก่อนที่จะ เข้าไปชมยังด้านในบ้านขุนพิทักษ์บริหารนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศด้านภายในบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นนะครับเมื่อ ประมาณ ราวๆสมัยรัชกาลที่5นะครับหรือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงด้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นประวัติของบ้านเขียวนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกกันสั้นๆเนี่ยครับว่าบ้านเขียวบ้านเขียวที่เรียกกันว่าบ้านเขียวเนี่ยก็เพราะว่าลักษณะของตัวบ้านนะครับจะมีการทาด้วยสีเขียวนะครับแล้วก็ ทางด้านของขุนพิทักษ์บริหารเนี่ยท่านเป็นคนที่เกิดเมื่อวันพุธนะครับซึ่งสีประจำวันพุธเนี่ยก็คือสีเขียวนะครับ เนี่ยนะครับ ตามบันทึกเนี่ยครับ เป็นบ้านสมัยรัชกาลที่5มีอายุเกินกว่า100ปีนะครับ ก็ประกอบไปด้วยหลังคามุงกระเบื้องสีน้ำตาลเข้มนะครับ ภายนอกเนี่ยดูทรุดโทรมแล้วก็เป็นการทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับห้องเล็ก2ห้องชั้นล่างมีห้องโถงใหญ่1ห้องนะครับ ห้องใต้บันได1หลัง มีห้องโถง1ห้องห้องเล็ก3ห้องนะครับคือสถานที่ภายในนี้เนี่ยเขามีอยู่2ชั้นนะครับ นี่ครับตรงนี้นี่จะเป็นจุดแรกครับที่ผมจะพาเข้ามาชมนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกบรรดา รูปภาพต่างๆนะครับ ของพวกขุนพิทักษ์บริหารนะครับแล้วก็นางจ่างครับนางจ่างนี่ก็คือภรรยาของขุนพิทักษ์บริหารนะครับมีนามสกุลว่ามิลินทวนิชนะครับทางด้านของนางจ่างมิลินทวนิชเนี่ยเธอทำพวกกิจการเกี่ยวกับเรือโดยสาร นะครับซึ่งก็ มีมากกว่า10กว่าลำเลยนะครับเป็นเรือโดยสารที่ นำไปยังทางด้านของที่อำเภอผักไห่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยไปยังท่าเตียนที่กรุงเทพแล้วก็ไปยังปากน้ำโพที่นครสวรรค์เนี่ยแล้วก็กิจการเรือโดยสารของตระกูลนี้เนี่ยก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเอาเรียกว่าทุกวันทุกวันนะครับจนทำให้ มีเงินทองครับมากมายนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของตู้เหล็กนิรภัยนะครับ นี่ครับตู้แบบสมัยโบราณเลยนะครับ มีอายุเก่าแก่100 กว่าปีเลยนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับตู้ในสมัยโบราณนะครับ นี่ก็มีคำอธิบายบอกครับว่าตู้เหล็กนิรภัยเนี่ยสูงประมาณ1 เมตรนะครับ เป็นตู้เก็บพวกโฉนดนะครับในสมัยอดีตเนี่ยเขาจะเรียกว่ากระแดงนานะครับสำหรับโฉนด ก็เป็นเอกสารที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็นำเข้ามาจาก เมืองฮัมบูร์กในประเทศเยอรมันนะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้ากระดาษที่เห็นตรงนี้เป็นกระดาษเซ็นชื่อนะครับถ้าจะเข้าชมบ้านหลังนี้เนี่ยก็ ต้องมีการเซ็นชื่อครับแล้วก็เขาจะมีการเขียนว่าขออนุญาตเข้าชมครับเพราะว่าถึงแม้สถานที่แห่งนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเจ้าของอยู่ในปัจจุบันแล้วเนี่ยแต่ก็ต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติสถานที่นะครับ ตนฝั่งนี้นี่จะเป็นทางด้านของรูปภาพของขุนพิทักษ์บริหารนะครับแล้วก็พวกบรรดา ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆครับพวกจานภาชนะ นะครับหมอนแล้วก็ชุดต่างๆนะครับ เรียกว่าเขายังเก็บรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีครับให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราเนี่ยได้ชมกันนะครับ นะครับตรงนี้นี่ก็จะมีระนาดนะครับ พวกข้าวของโบราณต่างๆนะครับ ภายในนี้เป็นบริเวณห้องโถงครับนี่ครับนาฬิกา เรือนนี้นี่ก็เป็นนาฬิกายุคเก่าเลยนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกจะเป็นในส่วนของห้องพระนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับห้องนั่งเล่นมีเรียกว่าเป็น โทรทัศน์สมัยเก่าเลยนะครับ เรียกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับยุคนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับ เตาไมโครเวฟครับที่ใช้หมุนแบบนี้นะ แล้วก็เครื่องเสียงเก่านะครับนี่เรียกว่ามีความคลาสสิกอย่างมากนะครับ พัดลมเก่าเนี่ยครับ คือใครที่ชอบของเก่าๆของคลาสสิกเนี่ยมาที่นี่นี่ได้เห็นกันแบบเต็มๆครับ มีของเก่าๆอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่า100 ปีให้ได้ชมกันนะครับ เป็นบ้านของ ขุนนางในสมัยช่วงรัชกาลที่5รัชกาลที่6ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตู้โชว์ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพของทั้งส่วนหน้าบ้านแล้วก็ส่วนของหลังบ้านนะครับ ออกไปด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของระเบียงด้านนอกนะครับ นี่ครับ ด้านนอกก็จะมีทางเดินนะครับสามารถชมได้นะครับ มองเห็นมีจุดที่เป็นจุดศาลานั่งพักตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทางเดิน ครับเขาก็จะมีรองเท้าให้ใส่ด้วยครับ นี่คือในส่วนของบริเวณด้านล่างครับเนี่ยระเบียงด้านนอก ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนบ้านที่เรียกว่า ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับถือว่ามีอายุเก่าแก่ครับ100 กว่าปีเนี่ยแต่เขายังอนุรักษ์ได้ดีขนาดนี้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ บรรยากาศนี่ค่อนข้างอย่างเงียบสงบเลยครับตรงบริเวณนี้นะครับที่บ้านขุนพิทักษ์บริหารหรือว่าบ้านเขียวครับที่บรรดาชาวบ้านในแถบนี้เนี่ยเขาเรียกกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมยังบรรยากาศของชั้นที่2นะครับที่นี่นี่เขามี2ชั้นนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ บนชั้นที่2กันนะครับเดี๋ยวตามมาชมกันครับเนี่ยครับทางเดินขึ้นสู่ชั้นที่2ครับบันไดก็จะเป็นลักษณะเก่านะครับ นี่ครับถึงแม้จะดูเก่าเนี่ยทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนี่ยแต่ยังคงสภาพนี่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ เนี่ยครับ ไม้แบบนี้นี่ก็ยังดู ไม่ได้ผุกร่อนไปแบบง่ายๆนะครับ ลักษณะของบ้าน ขุนพิทักษ์บริหารที่อยุธยาเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับที่บ้านห้างร5ครับที่กำแพงเพชรที่ผมเคยไปชมครับแล้วก็อีกหนึ่งสถานที่ครับที่เรียกว่าถูก รื้อทิ้งไปแล้วอย่างบอมเบย์เบอร์มานะครับที่เรียกว่าทำให้ชาวจังหวัดแพร่เนี่ยโกรธกันค่อนข้างมากนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นบ้านไม้เก่าแบบนี้นะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นกำปั่นสมบัติครับกำปั่นสมบัติก็คือหีบเงินหีบทองครับไว้เก็บสำหรับพวกของมีค่าครับโดยจะมีห่วงเหล็กสำหรับล็อกโซ่ล่ามครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1นิ้วนะครับ นี่ครับตรึงอยู่กับมุมห้องครับเนี่ยแบบนี้นะครับสำหรับ หีบใส่เงินใส่ทองครับด้านในนี่รู้สึกว่าจะมีเป็นแบงค์20แล้วก็เหรียญเงินไทยรวมไปถึงเงินของ เงินเรียวของกัมพูชานะครับ แล้วก็รูปภาพของขุนพิทักษ์บริหารนะครับ นี่ครับตอนกลางวันนี่ก็ชมกันได้แบบเพลินๆนะครับ บ้านเก่าแก่คลาสสิกนะครับ มีชาวบ้านเนี่ยช่วยกันดูแลนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคนมาขายพวกลอตเตอรี่ขายพวก ดอกไม้ธูปเทียนนะครับให้ได้กราบสักการะ ขุนพิทักษ์บริหารนะครับ เนี่ยบรรยากาศของบ้านที่อยู่ติดๆกันนะฮะ บ้านหลังนี้นี่สีเขียวเป็นหลักครับเพราะว่าท่านขุนพิทักษ์บริหารเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันพุธนะครับ สีเขียวก็เป็นสีของวันพุธนะครับ ด้านในนี้เนี่ยก็จะมีเป็น พระบรมฉายาลักษณ์ครับของ รัชกาลที่5นะครับเนี่ยครับ รูปที่พระองค์นี่ รูปนี้ถือว่าเป็นรูปที่คลาสสิกมากนะครับ เรียกว่าลักษณะนี้คล้ายท่านพระองค์เนี่ยทำตัวคล้ายกับพวกสามัญชนทั่วไปนะครับเรียกว่าดูแล้วค่อนข้างจะมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะครับ นี่ครับบริเวณด้านบนครับ ข้างล่างเนี่ยสามารถเดินไปได้นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ แต่ตอนนี้นี่แดดก็ ร้อนพอสมควรนะครับ ผมก็คงจะถ่ายบรรยากาศจากด้านบนนะครับบริเวณระเบียงตรงนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรแต่ตอนกลางคืนเนี่ย เมื่อไม่มีคนดูแลไม่มีเรียกว่าชาวบ้านมาช่วยกันดูแล้วเนี่ย มักจะมีพวกบรรดาพวก ชอบมาลองของนะครับชอบเข้ามาท้าทาย เรียกว่า สัมผัสเรื่องลี้ลับบริเวณในบ้านหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ อาจจะดูแบบเหมือนดูหมิ่นเหมือนกันนะครับว่ามาลองของมา เรียกว่าพยายามจะท้าทายนะครับจริงๆเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ แต่บางคนเนี่ยก็ถือว่าชอบอะไรที่มันท้าทายแบบนี้ครับพวกรายการต่างๆนะครับก็จะมาพิสูจน์ความเฮี้ยนความอาถรรพ์อะไรต่างๆนะครับมันก็มีนะครับ ยิ่งเป็นแบบบ้านเก่าๆเป็นบ้านแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์เรื่องลี้ลับนะครับ แต่ลักษณะของบ้านเนี่ยเห็นแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าถึงแม้ว่าจะเก่านะครับ อายุ100 กว่าปีแล้วเนี่ยแต่ก็ ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยยังถือว่าดูแลกันได้ดีนะครับ ทำให้ยังคงเป็นสถานที่ที่ทำให้ เป็นจุดดึงดูดนะครับเรียกนักท่องเที่ยวให้มาชม บริเวณบ้านหลังนี้ครับก็คือบ้านขุนพิทักษ์บริหารนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะของตัวบ้าน บริเวณชั้นบนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้การรีวิวบ้านขุนพิทักษ์บริหารที่อำเภอผักไห่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ